สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่ง รถไถนาเดินตามให้เป็นนั่งขับนะครับ ตัวนี้เป็น ของ สร้างเองนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เขาโค้งตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อสิรองรับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อรองรับตัวนี้นะครับ สปริงก็ใส่บ่ทันได้ เพราะว่าถ้าใส่สปริงแล้วก็คือ ไฮดรอลิกก็ต้อง มาติดตั้ง นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนว่าซั่น เพราะว่า ต้องรอ สั่งไฮดรอลิก
ไถนาต้องเปลี่ยน control ใหม่เด้อบัด
ไฮดรอลิกหลัง ตัวเดียว ราคาห้าพันกว่าบาท เฉพาะแต่
เฉพาะแต่ต้นบ่รวมสาย
เนี่ยบ่ทันรวมสายบ่
บ่บ่ทันรวมสายได้หาพันกว่า
ป๊าด
บ่รวมสายนำนั้นประมาณ เก้าพันนี่ดอก
อือฮึ แบบนี้ก็ สู้เอาหน้าหลังเลยสิบ่ดีบ่เทื่อเดียวซั้นน่ะ ราคามัน ก็พอฟังอยู่เดะล่ะเทิงสายเทิงอันนี้ก็คือจั่ง
มาแล้ว หมื่นกว่าบาท
เออ ลื่นกันบ่หลาย
อืม
เอามาใส่พร้อมกันเลยเทื่อเดียว สิบ่ดีกว่าอั่นใส่อันเดียว อันเดียวราคาเกือบส่ำกันกับ หน้าหลัง เอาความคุ้มค่า
บัดนี้ control control อันเดียวหาเฮาจะใช้หนาใช้บ่ได้เด้อบัด
ก่อน
ถ้าเฮาตั้งเอามาอันสองเอามาติดไว้ห้องหนึ่งสอง
ฮึ บ่แล้วก็คือบ่ใช้เลยอีกอันหนึ่ง
อืม control เดียว control นั้นมีประมาณเดียวแต่ว่าแบบเดียวกันแต่มีอันเดียว
อืม แต่ว่าตอนนี้สิเฮ็ดระบบ เอามือ ยกอีกไว้ก่อนว่าซั่นเถาะ
อืม
โอ้
ห้ามได้ห้ามได้ไถก่อน หางานบ่มางาน หางานมากก็
อืม
มันรอบ่ได้นี่แหละ
คันสั่งคันสั่งพร้อมกันมันยังได้ราคาถูกแม่นบ่
งาน เออตั้งพร้อมกันนั่นแหละ
คันสั่งเดี่ยวๆนี่ราคา
กินเขา เสียค่าเที่ยวเด้
อ่าเสียค่าส่ง
อืม
เสียค่าส่งมันก็คือว่า
คือส่งเทื่อนึงมันก็แล้วเลย
อืมคันสมมุติว่า
ส่งสองสองเทื่อก็คิดสองเทื่อ
สมมุติว่ามีรถมาเฮ็ดก็ถ้ารอสั่งพร้อมกัน
เออ
มันก็ได้ถูกลง
อืม
เพราะว่าเราสั่งในจำนวนหลาย
ครับ ส่วนมันจุดจำนวนก็หลายบัดนี้ค่าส่งก็เทื่อเดียว
อืม ค่าส่งก็เทื่อเดียวมันก็ถูกอ๋อ
อืม มันเที่ยวเดียวมันก็ถูกลง
แม่นแม่นแม่น
อืม
นี่แหละครับสาเหตุมีสาเหตุอีกแล้ว เป็นหยังต้องเฮ็ดระบบโยกไว้รอก่อน
ใส่ทุกคน
เพื่อลูกค้าบ่มาง่าย
ตัวได้ไปไถหน้าจากของ
พอได้ซ่อมไถไปก่อน
เนี่ย
ตอนนี้กำลังเฮ็ดระบบยกหางผานอยู่นะครับ ใช้ระบบมือโยกเหมือนเดิม เพราะต้องรอสั่งพร้อมกันกับลูกค้าจั่งสิได้ราคาถูกนะครับ เพราะว่าเราสั่งของจำนวนหลายนะครับ ค่าส่งมันก็สิถูกลง แล้วก็ค่าสินค้าก็สิถูกลงอีกนะครับ เพราะเราสั่งหลายชิ้นนะครับ มันก็ราคามันก็สิถูก ตอนนี้ก็เฮ็ดใช้ไปก่อนว่าซั้น
ใส่ไปก่อนสามมีหมู
<laughs> สามมีโมสามมีโม
มีหมูสามมีหมูมา
ดีอย่างเสียอย่างอีหลี อื้อเด้พู้นแต่มันจั่งหนึ่งตัดแสง
แบบแบบตัดแสงมืดคือกันกับอันนี้
แม่น
มันจะเป็นแบบนี้
บางยี่ห้อบ่แม่นบางยี่ห้อดอกละเกือบทุกยี่ห้อใช้ในการถ่ายทำนี่คันใช้ระบบโทรศัพท์ถ่ายนี่ตัดแสงนะครับ
ต้องใช้ตัดแสง
แต่เครื่องนี้ผมของผมบ่ตัด ผมก็ยอมรับอยู่ โอ้ มันได้อย่างเสียอย่าง
แต่เวลาเวลามันตัดไป
ความโชคร้ายยังมีความโชคดีในตัวได้เห็นแบบชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ถ้าใช้รุ่นอื่นหรือยี่ห้ออื่นนะครับ ตัดแสงมืดตึ๊บนะครับ แต่ตัวนี้บ่ตัดนะครับ
ดีอย่างหนึ่ง
ดี เห็นชัดเจนนะครับ การเชื่อม แสง สีเสียงมาครบ <laughs>
ก็ใส่เล็กนี่หามันออกง่ายพอได้ไอ้มันก็คัก ไอ้มันก็คัก มันออกยาก
ยอดเยี่ยมเลยครับ เรื่องนี้ นี่นะครับ เอาเขามาประกอบนะครับ เขามาสมมุติคือเก่า สมมุติว่า
กะว่า
คิดว่า <laughs> วิศวกะประจำ <laughs> เนี่ยมันแม่นได้เลยซะบ่
ได้เลยเอาเลย
<laughs> ได้เลยก็เอาเลย
ให้เกษตรหดสวนได้มืออื่น
อ้าว นั่น ต้องเฮ็ดให้แล้วมื้อนี้ มับ
อืม ที่สิได้
เข้ากันได้บ่ เดี๋ยวนี้เอาเอาน็อตใส่ก่อนอันดับแรก
อืม
ลองเอาน็อตน็อตใส่เบิ่งก่อนนี่
น้อง
อ่าสิอยู่ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ ซัมแท่นไฮดรอลิกนะครับ ตัวค้ำไว้นะครับ นี่นะครับ
มีน้องล่า
นี่ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ไฮดรอลิกมือโยก <laughs> ไฮดรอลิกมือโยก พอได้ลอยเหรียญอยู่
อืม
<laughs>
เบิ่งแล้วบ่ มันมีตัวอันนี้เนาะ
สิเฮ็ดอัน ตัดหญ้าบ่คือเอาลงต่ำ <laughs> สิเฮ็ดรถตัดหญ้าบ่ วางลงมับ จูดินลิบเลย
อืม สี่แต่มันค่อยบ่แผ่มึงอืม
บ่แพ้หู
บ่แผ่หู
หูเก่าแตกแล้วแตกอีก
ก็หักแล้วหักอีก
เสื่อมแล้วเสื่อมอีกเสื่อมจน
เสื่อมจนโปด เสื่อมจนโปด
โอ้ย ขี่เสื่อมมึงว่ากองอัญญะเลย แต่พ่อนั่งเจียบอกหมูว่าบู
เฮ้ย
เจียจนลอย
เจียจนลอย ว่าสิไหลอดตา ซื้อจะ
ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เอาไว้ คลิปหน้านะครับ สิพามาเบิ่งใหม่นะครับ สวัสดีครับ